ไปก็นั่งค่ะเอาโต๊ะมาด้วยนะคะเอาเก้าอี้มานั่งค่ะ ไม่ทำก็ไม่รู้ใครจะทำให้นะคะ ก็ต้องทำเองค่ะต้องทำเองนะคะตุ๊ป่าก็ไม่ว่าง ก็นั่งถอนค่ะ เอาโต๊ะมาค่อยนั่งถอนไป เอา หัวกระเซิงเลยค่ะหัวกระเซิงเลยนะคะ เพื่อนๆมาช่วยทำรุ่นหน่อยจ้ามาช่วยทำรุ่นหน่อยนะจ๊ะเสร็จแล้วค่ะ ถอนได้นิดหนึ่งก็มานั่งค่ะถอนได้นิดหนึ่งก็มานั่งเนาะ เสร็จแล้วค่ะ แตกออกก็เป็นลูกเต็มเลยค่ะผัก อันนั้นสวนพริกค่ะทำจะ ฝนมันตกค่ะมันก็ถอนง่ายนะคะ ถอนง่ายค่ะ แต่วันนี้ก็นั่งถอนไปนะคะ ยืนไม่ไหว ผักก็พอขึ้นนิดนึงก็ เตรียมเป็นลูกนะคะเตรียมเป็นลูกค่ะ ไม่ทำก็ไม่รู้ใครจะทำให้นะคะ ก็ต้องทำเองค่ะต้องทำเองนะคะตุ๊ป่าก็ไม่ว่าง แตกออกก็เป็นลูกเต็มเลยค่ะผัก อันนั้นสวนพริกค่ะทำจะ ก็นั่งถอนค่ะ เอาโต๊ะมาค่อยนั่งถอนไป สวน ผักมันรกค่ะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนๆ รกเหลือเกินค่ะรกเหลือเกิน ถอนได้นิดหนึ่งก็มานั่งค่ะถอนได้นิดหนึ่งก็มานั่งเนาะ เสร็จแล้วค่ะ แตกออกก็เป็นลูกเต็มเลยค่ะผัก อันนั้นสวนพริกค่ะทำจะ ถอนได้นิดหนึ่งก็มานั่งค่ะถอนได้นิดหนึ่งก็มานั่งเนาะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนๆ รกเหลือเกินค่ะรกเหลือเกิน ฝนมันตกค่ะมันก็ถอนง่ายนะคะ ถอนง่ายค่ะ แต่วันนี้ก็นั่งถอนไปนะคะ เพราะยืนไม่ไหว ถอนได้นิดหนึ่งก็มานั่งค่ะถอนได้นิดหนึ่งก็มานั่งเนาะ ถอนได้นิดหนึ่งก็มานั่งค่ะถอนได้นิดหนึ่งก็มานั่งเนาะ ฝนมันตกค่ะมันก็ถอนง่ายนะคะ ถอนง่ายค่ะ แต่วันนี้ก็นั่งถอนไปนะคะ เพราะยืนไม่ไหว แตกออกก็เป็นลูกเต็มเลยค่ะผัก อันนั้นสวนพริกค่ะทำจะ หัวกระเซิงเลยค่ะหัวกระเซิงเลยนะคะ เพื่อนๆมาช่วยทำรุ่นหน่อยจ้ามาช่วยทำรุ่นหน่อยนะจ๊ะ ต้องให้เวลาตัวเองด้วยค่ะ ต้องให้เวลาตัวเองนะคะ ปากท้องก็ต้องกินค่ะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนๆ รกเหลือเกินค่ะรกเหลือเกิน ก็นั่งถอนค่ะ เอาโต๊ะมาค่อยนั่งถอนไป ต้องให้เวลาตัวเองด้วยค่ะ ต้องให้เวลาตัวเองนะคะ ปากท้องก็ต้องกินค่ะเอา หัวกระเซิงเลยค่ะหัวกระเซิงเลยนะคะ เพื่อนๆมาช่วยทำรุ่นหน่อยจ้ามาช่วยทำรุ่นหน่อยนะจ๊ะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนๆ รกเหลือเกินค่ะรกเหลือเกิน ขอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนๆรกเหลือเกินค่ะรกเหลือเกิน ฝนมันตกค่ะมันก็ถอนง่ายนะคะ ถอนง่ายค่ะ แต่วันนี้ก็นั่งถอนไปนะคะ เพราะยืนไม่ไหว ถอนได้นิดหนึ่งก็มานั่งค่ะถอนได้นิดหนึ่งก็มานั่งเนาะ สวน ผักมันรกค่ะ